อัปเดตอาการจ้า ก็วันนี้ วันนี้ ช่วงเช้างดอาหาร ช่วงเช้าจะงดอาหารนะคะ แล้วก็งดอาหารงดน้ำ แต่ว่าตอนก่อน6โมงนะ ตอนก่อน6โมงเช้าหมอก็จะ เอายา กินยา กินยา กินน้ำ แล้วก็ไม่ได้กินข้าว เช้านี้ไม่ได้กินข้าว รออาหารเที่ยง หิวข้าวอยู่นะ ก็ ไปเช็คช่วงท้องค่ะ เพราะว่า เช็คช่วงท้องตรงไตเหรอ เพราะว่า อาทิตย์หน้าหมอจะเจาะจากด้านหลัง เจาะจากไขสันหลังมั้ง ที่ว่าหมอพูดนะ คือจะให้เรานอนบนเตียง แล้วเขาจะให้เราแบบเจาะจากข้างหลังมา แล้วพอเจาะเสร็จอะ เขาจะไม่ให้เราลุกไปไหน3ชั่วโมง พอ3ชั่วโมงเสร็จปุ๊บ เราก็ลุก คือลุกได้ไม่ปกติเหมือนทั่วไป เพราะว่ากลัวแบบหมอบอกว่ากลัวข้างในกลัวเลือด เพราะว่าเขาใช้เข็มอันนี้ไง ก็คือแบบให้เราแบบ ขยับน้อยที่สุดอะไรเงี้ย วัน อาทิตย์หน้าวันพฤหัส อาทิตย์หน้าวันพฤหัส เจาะค่ะ แล้วก็คงวันนั้นคงจะเงียบ เพราะว่า <laughs> นอนอยู่บนเตียง <laughs> คงจะเงียบหน่อย เพราะต้องใช้เวลานอนบนเตียง เพราะว่าเขาไม่ให้ขยับเลยคือ3ชั่วโมง แต่ว่าเลย3ชั่วโมงไปก็จะสามารถขยับได้ แต่ขยับได้นิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ย ก็เมื่อวานนี้หมอก็เอาใบเอกสารนะมาให้คุณสามีเซ็น แต่แกไม่อยู่ไง แกพาเต็ปไปเที่ยว แล้วทีนี้แกจะมา ถ้ามาแล้วก็พอดีแหละ ก่อนที่แบบ จะเจาะอ่ะ ก็แกก็กลับมาก็แกก็เซ็น คือเขาจะให้เซ็น เซ็นนี้ก็หมอก็แบบพูดว่ามันก็ไม่อันตรายหรอก แต่ว่าให้เซ็นไว้อะไรเงี้ย คือ เลือดตกข้างในอ่ะ พูดน่ากลัว <laughs> หมอก็พูดน่ากลัวก็เลยแบบก็เซ็น ก็ตามอันนั้นทั่วไปอะเนาะ คือทางโรงพยาบาลก็แบบ ถ้าเกิดมีอะไรเคสใหญ่ๆหน่อยก็จะให้คุณสามีเซ็นอะไรเงี้ย ความดันช่วงเช้าที่ตั้งแต่ผ่านมาความดันช่วงเช้า จะขึ้นตลอดเลย แล้วหมอก็ มาให้กินยาลดความดัน รู้สึกว่าจะเป็นครึ่งเม็ดมา2วันละ แต่ความดันก็ปกติ พอกินยานั้นไปความดันก็ปกติค่ะ 10 กว่าวันละ เข้ามาวันที่17 เข้ามาวันที่17 วันนี้วันที่2แล้วหมอก็จะเปลี่ยนยา ยานี้จะแบบจะมีเพิ่มมีลด ก็จะดูตามร่างกายเราอะค่ะ พอเรากินยาไปหมอก็จะเช็คร่างกาย พอเช็คร่างกายว่าเราปกติไหมเงี้ย หมอก็จะมีเพิ่มยาลดยา เห็นหมอบอกว่าที่ยาที่ต้องกินตลอดเลยยาอะไรนี่แหละ คือคุณต้องกินไปตลอดเลย ที่หมอบอกนะ ก็จะมียาอีกตัวหนึ่ง ก็ เดี๋ยวก็ต้องรอดูว่าอาทิตย์หน้าเจาะแล้วจะเป็นยังไง แล้วหมอก็ จะมีทำเช็คเรื่อยๆอะคือข้างนอกเราโอเค แต่ภายในเราอะนะหมอเขายังเช็คภายในอยู่อะค่ะ ก็อีกประมาณ10กว่าวัน ก็คงได้กลับบ้านแล้วแหละ มาอัปเดตนะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตใหม่ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แบบให้กำลังใจ บางทีไม่ได้ตอบคอมเมนต์ บางทีแบบ เราก้มเล่นโทรศัพท์มากแล้วมันความดันนะเนาะ ก็เลยแบบไม่ได้ตอบเพื่อนอย่างเงี้ยต้องขอโทษด้วยนะคะ ถ้ายังไงจะทยอยตอบ คอมเมนต์นะ ขอบคุณค่ะ